อะไรละเวลา 48 49 แล้วโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมธนเดช รังสีนนท์ครับ
ครับ แล้วผมกิตติบัวบึงครับ
ครับขอต้อนรับสู่รายการ Pi Daily Strategy ประจำวันที่ 8 กันยายน นะครับวันนี้ก็
ครับ
เป็นผมกับน้องหมอกมาคุยเพราะว่าเหน่งกับพี่กวีติดภารกิจนะครับวันนี้ก็จะมาคุยนะครับกันเรื่อง
ครับ ครับ
ตลาดหุ้นไทยนะครับหลังจากที่ได้นายกรัฐมนตรีท่านใหม่ก็คือคุณอนุทิน
ชาญวีรกุลครับ
ชาญวีรกูลแล้วก็มาคุยเรื่องเกี่ยวกับตลาดหุ้นสหรัฐ
ครับ
ตลาดแรงงานซึ่งโหคนตกใจนะ
โอ้ <chuckles> ตัวเลข
ตัวเลขอ่อนแอ
แย่มาก <chuckles>
แล้วก็วันนี้หมอก็จะมาคุยเรื่อง การมองภาพในระยะ สั้นระยะกลางแล้วก็มีทองคำด้วย
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ทุกคนทราบกันนะครับว่าเราได้นายกรัฐมนตรีท่านที่32แล้วแล้วก็มาคุยกันนิดนึง
ครับ
นะครับก่อนไปนิดนึงครับผมขออนุญาตที่จะสรุป ของเมื่อวันศุกร์นิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง wrap up นิดๆนึงก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาสำคัญ
อืม
ของวันนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองพี่สไลด์นิดนึงนะ
เอาเลยครับ
ครับไปมา
ให้ผม
ขยับให้พี่นิดนึงนะ
เลื่อนอ้อมาตรงนี้ครับโอเค
โอเคก็ SET Index นะครับถือว่า มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 12.25 จุดนะครับก็บวกมาประมาณสัก 1% นะครับถ้าเทียบกับเมื่อ สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยแน่นอนครับบวกขึ้นมา 28.19 จุดก็แสดงว่าทั้งวันศุกร์นะครับตลาดหุ้นตอบรับค่อนข้างเป็นบวกนะหมอกแล้วก็
ครับ
ต่อเรื่องของการเมืองไทยแล้วก็ถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วก็เติบโตมาประมาณสัก 2.2% ต่างชาตินะครับวันศุกร์ก็ซื้อสุทธิมาประมาณสัก 1,000 ล้านบาท Month to date เนี่ยก็ซื้อสุทธิมาประมาณสักเกือบๆ700 ล้านบาทแต่ว่า year to date เนี่ยต่างชาติยังมองหุ้นไทยไม่ค่อยน่าดึงดูดมากเพราะว่ายังลบอยู่ประมาณสัก 83,000 ล้านบาทค่าเงินบาทแข็งมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ตลาดดาวโจนส์ก็ค่อนข้างจะแกว่งในทิศทางที่เป็นลบส่วนใหญ่ก็จะลบนิดนึงนะครับเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีคุยเรื่องของตลาดแรงงานดอลลาร์ตัวค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าตามทิศทางที่คนกังวลเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่ค่อนข้างจะ อ่อนแอนะครับ ส่วนราคาทองคำก็เป็นตัวนึงน่าสนใจแต่ว่าวันนี้จะขออนุญาตพูดคุยเรื่องของตลาดในประเทศก่อน
อืมครับ
นะครับ สไลด์ต่อมาเลยครับนี่จะเป็นเรื่องของตัวครม.นะครับลงมาเลยนะ
ครับ
ลงเลยครับ
อันนี้ลงมาเลย
ครับก็แน่นอนฮะอย่าบอกเราอยู่กันบังเอิญตอนที่โหวตนะพี่มี
ครับ
IPO หุ้นตัวใหม่นะครับ
อืม
ก็ทราบเหมือนกันว่ามีการโหวตกันสภาแต่ว่าช่วงเปิดสภาเนี่ยก็เหมือนกับว่า เรียกว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะเรียกว่าตีรวนนะ ฟังได้ฟังไหม
<chuckles> โอ้เรียกว่าถ้าจำไม่ได้เธอก็
ใช่ไหมไม่เป็นไร
<chuckles> ประมาณนี้นี่มี
แต่ว่าทุกคนก็บอกว่าก็มันก็รู้อยู่แล้วนะเพราะว่า
ครับ
เสียงที่ได้มาเนี่ยก็คือตัวแกนหลักก็คือตัวพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็
อืม
มั่นใจละเขาก็จะโหวตให้คุณอนุทินซึ่งเดี๋ยวจะมีเงื่อนไขสัก5เงื่อนไขที่ทำไมพรรคประชาชนน่ะโหวตให้คุณอนุทินแต่ว่าก็มาดุนะน้อง
มันมีคนรู้ล่วงหน้าเลยนะพี่เรื่องนี้
ๆยังไง
ก็ <chuckles> ประเทศเพื่อนบ้านเราเขาบอกว่าเขารู้ล่วงหน้าแล้วว่าใครเป็นนายก
อ๋อ ตั้งแต่สมัยตั้งแต่คลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ปล่อยคลิปเองคาดการณ์เองเรียบร้อยเสร็จสรรพ
โอเคเข้าใจได้นะแต่ว่าพรรคประชาชนก็ออกแนวดุเหมือนกันนะเพราะว่าตอนอภิปรายหัวหน้าพรรคประชาชนก็เหมือนกับว่าในฉันไม่ได้เลือกคุณพรรคเราเนี่ยไม่ได้เลือกคุณอนุทินเพื่อมาบริหารนะแต่ว่าเลือกมาเพื่อ
ครับ ครับ ยุบสภา
ยุบสภาฟังตรงนี้ดูก็ ถ้าเป็นต่างชาติเรามองนี้ก็รู้สึก แน่ก็เลือกไปนะเลือกมายุบสภาก็
แต่พูดถึงว่าถ้าอย่างนี้มันก็ดูดีขึ้นไหมครับหมายถึงว่าโทนความ stable ของการเมือง
สำหรับพี่นะใช่
ครับ
พี่มองว่า เราต้องการความต่อเนื่อง
ครับ
แม้ว่าถ้าถามว่ามีอายุอีกสัก4เดือนบวก2เดือนบวก1เดือน
อืม
4เดือนหมายความว่าคุณอนุทิน เข้ามาบริหารประเทศใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อีก2เดือนก็อาจจะเป็นสมมุติว่าคุณอนุทินเรียกว่าไม่เบี้ยวแล้วกันแล้วก็ยุบสภาก็จะมีเวลาเลือกตั้งไม่เกิน60วันแล้วก็พอเลือกตั้งปุ๊บก็กลต.ก็พิจารณาดูว่ามีใครผิดกฎหมายเลือกตั้งนั่นนี่รู้หรือเปล่าตั้งรัฐบาลมันจะช้านิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
นั้นรวมๆแล้วจริงๆเนี่ย นับจากที่คุณอนุทิน เรียกว่าครม.คุณอนุทินเนี่ยเรียกว่ามีอำนาจเต็มก็คือหลังจากที่ต้องประกาศนโยบายผ่านสภาซึ่งก็คิดว่าภายในเดือนตุลาคมนี้ก็จะบวกไปมาสัก 7-8 เดือนถ้าเกิดตามไทม์ไลน์4เดือนเนี่ยถึงจะได้รัฐบาลใหม่อีกทีหนึ่งฉะนั้นช่วงนี้เองถ้าถามพี่นะพี่ก็มองว่ามันก็โอเคอะเหมือนว่ามีความต่อเนื่องที่เกิดขึ้น
อืม อย่างน้อยๆก็ได้นายกในช่วงเวลาที่เรากำลังปิดปีงบแล้วก็ต้องจัดการต้องอะไรต่างๆด้วยหรือเปล่าครับก็ประมาณ
ใช่งบประมาณน่า
ช่วงปีงบประมาณ
จะผ่านได้ไม่ยากเพราะว่าเข้าใจว่าผ่านวาระ3ไปแล้วก็รอวุฒิสมาชิกแล้ววุฒิสมาชิกอ่ะก็เราเข้าใจได้ว่าเขาก็คงไม่ดึงอ่ะ
ครับ มีคนเซ็นด้วย ครับ แล้วอีกท่านหนึ่งที่เขาจู่ๆไปต่างประเทศนี่คือพี่ว่า <chuckles>
ในภาวะการแบบนี้ เดี๋ยวเราคุยกันเลยเดี๋ยวเราคุยกันเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นการโหวตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ชัดเจนนะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลท่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี คนที่32ของไทยนะครับด้วยคะแนนเสียงที่ก็ชนะค่อนข้างจะท่วมท้นนะครับได้คะแนนเสียงมา รวมๆ311 เสียงนะครับก็คุณชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้คะแนนเสียงมา152
ครับ
เสียงแล้วก็มีผู้งดออกเสียงประมาณ27 เสียงเรื่องหลักก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็สมาชิกทั้งหมด492 ท่านแล้วก็มาลงคะแนนในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็490 ท่านก็ชัดเจนว่าคุณอนุทินก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32นะครับอันนี้มาดูประวัตินิดนึงครับว่า
ครับ
เนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเรารู้จักคุณอนุทินใช่ไหมบางคนก็อาจจะบอกว่าท่านเป็นใครมาจากไหนง่ายๆครับคุณอนุทินก็ปัจจุบันเนี่ยท่านก็อายุประมาณ58นะแล้วก็เอาจริง13 กันยาเนี่ยเป็นวันเกิดของท่านครบ59 นั่นหมายความว่าฉลองวันเกิดอะ
ฉลองวันเกิดเลย ครับ
นะครับก็เป็นวันเกิดที่ผมเชื่อว่า นะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็น
โอ้ท็อปสุดแล้ว
ตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองนะของคนที่เกิดขึ้นนะครับคุณอนุทินก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับวิศวกรรมอุตสาหการครับจากสหรัฐอเมริกานะครับปี
<chuckles> ครับ ครับ
2532 แล้วก็คุณอนุทินแกก็จริงๆแล้วแกเป็นตระกูลเรียกว่านักธุรกิจนะถาเรารู้จักสเตคอน
ครั้บ ครับ
ซึ่งแต่ก่อนซึ่งพี่เองก็เคย cover หุ้น contractor พี่เคยเจอคุณอนุทินครั้งหนึ่ง
ผมก็เคย cover นะ
เคยใช่ไหมแต่ว่าทันไม่น่าทันคุณอนุทินนะ
สเต็ก ใช่ตอนสมัยเป็นสเต็ก อ่าไม่ทันไม่ทันครับแล้วก็อยู่ในช่วงท้ายๆก่อนจะไปเป็นสเต็กคอน
แกเล่นการเมืองแล้ว ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนแกก็เป็นนักธุรกิจเพราะว่าตระกูลของท่านเนี่ยก็คือมาจากคุณชวรัตน์ชาญวีรกุลซึ่งก็เป็นนักการเมืองแหละแต่ว่าก็ทำธุรกิจเรื่องของรับเหมาก่อสร้างนะครับคุณอนุทินก็จะเรียกได้ว่าก็เติบโตมาจากสายอาชีพนะครับนักธุรกิจแต่ก็เริ่มนะครับที่จะมาเข้าเรียกว่าวงการการเมืองก็เมื่อปี
ครับ
2539 เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัยคุณประจวบชัยสารทันไหม
ทันครับ
ยังทันใช่ไหม
ยังเด็ก <chuckles>
โอ้ยังเด็กแกก็นะรุ่นเก่าจะรู้จักคุณประจวบชัยสารแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่แล้วเพราะว่าท่านก็ไม่แน่ใจว่า
ครับ
ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะอาจจะเสียไปแล้วนะครับก็แน่นอนว่าคุณอนุทินเล่นการเมืองมาปรากฏว่าผลงานที่ทุกคนก็จดจำนะครับคุณอนุทินได้ก็คือหนึ่งเรื่องโควิด
อืม
-19 เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็เรียกคุณอนุทินว่าหมอหนู
ครับ หมอหนูเอานำเข้าวัคซีนใช่ไหมครับวัคซีน
ท่านจำได้นะ วัคซีนนะครับก็โอเคละช่วงนั้นมันอาจจะมีการเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายเหมือนกัน
ก็ผมว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเอาตัวนี้มาเดี๋ยวคนก็วิพากษ์วิจารณ์ตัวนี้อันนี้ถ้ามองอย่างเป็นกลางก็คือผมว่าณเวลาที่เขาเลือกมาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเนี่ย
ใช่ไหม ครับ
จะได้รับความนิยมในอนาคต
ครับ
ครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานเขาอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ
ก็เป็นคนแต่ว่าแล้วจดจำว่าอ๋อคุณอนุทินเป็นหมอหนู
แต่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยกับเขานะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวคือไอ้อันสุดท้าย <chuckles> นโยบายกัญชา
โอเค ครับ
ครับ
ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งคนก็จดจำเพราะว่าเป็นนโยบายที่คุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยท่านก็ผลักดันตัว กัญชาถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็
ครับ
พยายามผลักดันให้เป็นกัญชาเสรีในปี 2565 โอเคแหละในแนวทางหนึ่งของคนก็เป็นห่วงนะว่ามันจะ
ครับ
ทำให้เกิดปัญหาหรือเปล่านะครับ อ๋อเปิด Facebook มีปัญหา
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ Facebook
ยังไงฮะเดี๋ยวต้อง
งั้นพอดีทางมีทาง ไลฟ์ของเราช่องทาง Facebook มีปัญหานะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอ
ช่องทาง Facebook ครับยังงั้นเดี๋ยวขอ
กดใหม่ทีหนึ่งใช่ไหมครับ
จากนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับขอออกจากไลฟ์นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
End stream เลยนะครับครับผมครับ